สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ไอ ที สามร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้ ไอ ที สามร้อยหกสิบ มีสาระดีๆ ที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะก็คือจะเป็นวิธีการแก้ไวรัสซ่อนไฟล์โฟลเดอร์นั่นเองนะครับ ก็ทางด้านขวามือผมเนี่ยนะฮะก็คือแฟลชไดรฟ์ที่ผมติดไวรัสซ่อนไฟล์อยู่นะครับ มันจะขึ้นเป็น shortcut อย่างนี้นะฮะแล้วก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้ ทีนี้เราก็จะมีโปรแกรมที่จะมาแก้ไขเจ้าไวรัสตัวนี้นะครับ ก็คือโปรแกรม Hidden Fixer นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดนะครับ ตัวโปรแกรมนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากซอฟต์แวร์ Thaiware นะครับ แล้วก็ search Hidden Fixer นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไปที่ใต้ description รายละเอียดแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดโปรแกรมกันเลยนะครับ กดดาวน์โหลดที่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ ก็ในตัวเว็บไซต์นะครับก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับ มีเป็น Windows สิบ Windows แปดจุดหนึ่ง Windows แปด นะฮะ Windows เจ็ด Vista เอ็กซ์ พี ก็เลือกให้เข้ากับฟังก์ชันที่เราจะต้องใช้งานกันละกันนะฮะ เอาละครับในส่วนของตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเลือกดาวน์โหลดจากเว็บ Cnet ละกันนะครับ กดคลิกที่ดาวน์โหลด Cnet ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มากดดาวน์โหลด now ตรงนี้ครับผมนะครับ ผมทำการ Open Folder นะครับ แล้วก็กด ดับเบิลคลิกเลยครับผม ดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา setup และติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ ครับ กด next ครับ กด I accept เพื่อยอมรับนะครับ ติดตั้งไปที่ Drive C แล้วกันครับ กด next เลยครับ กด next ครับผม แล้วก็กด next ไปเลยครับ install ครับ เรากด finish แล้วกัน แล้วก็ไปที่หน้า desktop กันนะฮะ ก็จะมีตัวโปรแกรม Hidden Fixer ขึ้นมาละ ทีนี้เราดับเบิลคลิกเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาไวรัสกันเลยนะฮะ ก็คือให้ browse to fix now นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก drive ที่เราติดไวรัสอยู่นะครับ ก็ไปที่ this พี ซี นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ drive นะครับ drive G ของผมตัวนี้ แล้วก็กดโอเคครับ ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกนะครับว่า Regular Recover หรือ Deep Recover นะครับ ผมเลือก Deep Recover แล้วกันนะฮะ โปรแกรมก็จะทำการ fix ไฟล์และโฟลเดอร์นะครับ ก็ คงต้องรอสักครู่นะครับ โอเค โฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ไฟล์ที่ถูกซ่อนไว้ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เราก็ลบ shortcut ตรงนี้เลยฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ โปรแกรม ดีๆ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Thaiware ดอท คอม นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะฮะคลิปที่สาระดีๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอชุดหน้าครับ สวัสดีสวัสดีครับ